สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้มาพบกับช่องกบกบสอนนะคะ ดิฉันนางสาวนภสรคู่คุณพจน์รหัส 011 ค่ะ วันนี้จะพาไปดูการทดลองวิทยาศาสตร์เรื่อง คลื่นเสียงกันนะคะ จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยค่ะสำหรับอุปกรณ์ในการทดลองนะคะก็จะมี 1. กระป๋องค่ะ ซึ่งกระป๋อง จะต้องตัดให้เป็นรูแบบนี้นะคะ ทั้งสองข้างนะคะ 2. ค่ะ เป็นปากกานะคะ แสงเลเซอร์นะคะ 3. หนังยางค่ะ 4. ลูกโป่งค่ะ ซึ่งลูกโป่งจะต้องตัดเอาไว้สำหรับครอบกระป๋อง 5. จะเป็นแผ่นซีดีค่ะ ซึ่งจะต้องตัดให้เป็นเศษนะคะ ใช้ฝั่งนี้นะคะ ค่ะ ถ้าเราเตรียมอุปกรณ์กันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไปเซตการทดลองกันเลยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ วิธีการตั้งอุปกรณ์นะคะ เราจะวางกระป๋องไว้ตรงนี้ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราจะตั้งเลเซอร์ค่ะ ไว้ตรงนี้ค่ะ ตรงข้ามกับกระป๋อง จากนั้น เราจะยิงเลเซอร์ให้ตรงกับแผ่น ซีดีที่วางอยู่บนกระป๋องนะคะค่ะ ยิงไปที่กระจกเพื่อให้มันสะท้อนกับ ผ้าม่านที่เราตั้งไว้นะคะ ค่ะจบกันไปแล้วนะคะสำหรับการทดลองเมื่อกี้นะคะค่ะ ในการทดลองคลื่นเสียงนะคะ เสียงเดินทางเป็นคลื่น คลื่นมีความถี่เป็นเวฟค่ะ ในการทดลองเราจะใช้แผ่นลูกโป่งตัวนี้เปรียบเสมือนเป็นแก้วหูของเรานะคะ เราจะใช้แสงเลเซอร์นะคะ ยิงเข้าไปที่แผ่นซีดีตัวนี้นะคะ เมื่อเวลาเราพูดหรือว่า ใช้เสียงเข้าไปในตัวนี้นะคะ มันจะทำให้แผ่นของลูกโป่งตัวนี้นะคะ เคลื่อนที่ไปมาค่ะ และเราก็จะมองเห็นแสงที่สะท้อนจากตัวกระจกเข้าไปที่ด้านหลัง ของการทดลองเมื่อกี้นะคะ และนี่ก็คือเหตุผลที่ทำให้เราสามารถมองเห็นเสียงได้ค่ะ ค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการทดลองนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ